หลายท่านนะครับคืออยู่ชลบุรีแล้วก็บอกว่า
ค่ะ เออ
ไม่เคยเจอ
นั่นน่ะสิ
ไม่เคยเห็นเลย
อ๋ออาจจะแบบเหมือนขับแล้วเลยไปเลย
ขับผ่าน อย่างเดียวท่านบอกมีด้วยเหรอมีตรงนี้ด้วยเหรอ
เออ อืม
ก็เป็นสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งผู้คนก็ถือว่าให้ความศรัทธาเยอะนะมี
เออ
สำเร็จกันเยอะ มังกรนี่ถือว่านายกวักนี่ไอ้นี่มากเลยครับให้ความนับถือมาก
อ๋อ
ขอได้ คือเท่าที่ดูนะครับอย่างผมก็เคยลองคือว่าลองก็ลองนี่แหละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรื่องแบบเวลาจะมีงานใหญ่ๆสำคัญเงี้ยก็เรื่องฝน
อื ม อ๋อเรื่องฝนอ๋อขอไม่ให้ฝนตก
ใช่แล้วก็เคยมีแบบ ลอยกระทงเมื่อ หลายปีก่อนเหมือนกันนะ
ค่ะ
ฝนตกทั่วหมดเลย
เออ
แล้วจะเป็นเวิ้งเนี่ยที่ไม่มีฝน ก็มีสำเร็จกันหลายคนไม่ว่าจะเรื่อง
อืม
งานเรื่องข้าราชการก็มี
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเดินสะพานมังกรด้วย
ใช่ครับลอ
เหมือนข้ามสะพาน
ดท้องมังกรก็บอกลอดท้องมังกร
ลอดท้องมังกรแล้วเราจะโชคดี
ใช่ครับ
มีชัยชนะ ที่นั่งประจำเนี่ยท่านชอบอะไรเออไม่รู้ว่าองค์นี้ชอบอะไร